ท่านผู้ชมครับ ในกรณีที่มีพระสงฆ์อยู่ในงานนั้นด้วยนะครับ เราจะเริ่มต้นในการกล่าวทักทายอย่างไร ทุกท่านที่เคารพครับ ถ้ามีพระสงฆ์แล้วก็คฤหัสถ์ฆราวาสอยู่ในงานนั้นด้วย จะต้องเริ่มต้นด้วยนมัสการ หรือว่าน้อมนมัสการ กราบนมัสการก็แล้วแต่สมณศักดิ์ของพระสงฆ์ที่มาในงานนั้นครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่าเรียนนะครับ หรือกราบเรียนตามความอาวุโสและความจำเป็นของการใช้งานเกี่ยวกับที่มีฆราวาสมาร่วมงานนะครับ สรุปก็คือการที่มีพระสงฆ์มาร่วมในงานนั้นจะต้องกราบนมัสการหรือนมัสการพระสงฆ์ก่อน แล้วก็ตามด้วยการคั่นด้วยคำว่าเรียนหรือว่ากราบเรียนนะครับ แขกผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานในงานนั้นๆนะครับ ตามในเรื่องราวของการใช้คำว่าเรียนหรือกราบเรียนขั้นกลางนะครับ เพื่อแยกแยะระหว่างน้อมนมัสการนมัสการพระสงฆ์แล้วก็ฆราวาสโดยที่มีเรียนและกราบเรียนขั้นกลางนะครับ ไม่เช่นนั้นถ้าไม่มีเรียนคำว่ากราบเรียนขั้นกลาง ก็จะเป็นกลายเป็นนมัสการคฤหัสถ์ฆราวาสนะครับ อันนี้ก็คือการกล่าวทักทายกรณีที่มีพระสงฆ์อยู่ด้วยในงานนั้นๆนะครับ อันนี้คลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติในการติดตามรับชมรายการในขณะนี้นะครับสุขกายสบายใจก็เป็นช่องเกี่ยวกับในเรื่องของจิปาถะทั่วไปนะครับ เกี่ยวกับแวดวงของการสื่อสารมวลชน จิปาถะในเรื่องราวของการสร้างแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการสื่อสารมวลชนในรูปแบบต่างๆนะครับ การใช้ชีวิตก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ